ที่จริงอ่ะเป็นตาของพี่พี่เป็นตาของม้าที่ม้าจะต้องเล่น
อ๋อ
ที่อะไรฮะ
มาร์คความผิดมาร์คมาร์คบอก มาร์คบอกให้ถ่าย ไอเตี้ยไม่ต้องมานะ เดี๋ยวหมาวัดออกมาอีก
ไม่ได้ของแท้เลย
พี่ไปใส่
เด็กก็ส่งของอีกใช่ปะ มาขายอยู่นะ
เราได้ถ้าเห็นเราเขาไปเรียนไพ่ เราได้ตืม
หากับเขาได้ มีก๋วยเตี๋ยวไม่ร้านกินนะ
เกาะกันซะเป็นหนอนเลย ดูดิ เกาะกันซะเป็นมด พี่จ๋ามาดูดิ อย่าพูดอย่างนี้วะ
อะไรหนูถ่าย เออ ถ่ายปะ
ไม่ได้ถ่ายอาจจะถ่ายก็
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าว
ขอได้มองก็พอฉันคงไม่ขออะไรวุ่นวายรู้ว่ามีไม่พอและคงไม่ขอใจไปสู่ใคร ให้เธอเป็นหนึ่งดวงดาวและสถิตบนฟ้าอยู่คู่และใจหากว่าเรามี
พิกาชูที่ผมได้มาครับ ขายได้ไม่น้อยเลยนะครับสองพันห้าบาท ผมไปเจอมาในชิ้นแรกของซองที่ห้าของผมครับ และผมไปเจอในซองที่สี่มาด้วยครับ แต่ว่ากินไปแล้วครับ ผมไม่อยากจะโม้นะครับ ผมรวยแล้วครับ รวยแล้ว รวยล้นฟ้าเว้ย
น้อง น้อง เอาที่ตรงนี้